นี่นะคะเราไปเอากล้องตัวใหม่มาเลยนะคะ ก็ขอกินน้ำก่อน <coughs> เจ็บคอนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะคะ ตัวนี้เคยรีวิวแล้วเนาะ ก็อันนี้เป็นกล่องใหม่นะคะ จะนำไปขายนะคะ แต่ยังไม่ได้ขายตอนนี้เนาะ ก็เรามีอีกนี่ค่ะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ที่แกะไว้แล้วนะคะ ก็จะไม่นอกเรื่องเหมือนคลิปอื่นนะคะ อืมดังมาก อืม มันแบบ อืม ปรับแสงดีไหม อุ้ยขนาดปรับแสงแล้วแสงมันยังไม่เข้ม หวานหวาน อืม เดี๋ยวมานะ ค่ะ โอ้กล้องตก หรือที่ตั้งกล้องค่ะ โอเคแล้วพอดีเราหรือเราจะไปเอาอะไรมาเพิ่มเดี๋ยว ก็โอเคนะคะ ตั้งกล้องใหม่เป็นไง ใช้กล่องอันนี้นะคะ หุยอย่าสนใจข้างหลังนะ ค่ะก็ ปิดไว้ไม่เห็น นี่ สวัสดี เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการทำมาม่าไม่ให้น่าเบื่อนะคะ หรือว่าเนยถั่วใส่เครื่องเนยถั่วทุยใครเขาจะไปกินได้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ จะทำท่าอีกงานไหมเนี่ยบ๊ายบาย